กำลังใจล้น หนุ่มศรราม โพสต์ถึงน้องวีจิ พ่อจะสร้างทุกอย่างมาใหม่เพื่อลูก หลังจากที่หนุ่มศรราม และอดีตภรรยาติ๊กบิ๊กบราเธอร์หย่าร้างกันโดยปัญหาหนี้สินของฝ่ายหญิง สิทธิการเลี้ยงดูลูกได้ตกเป็นของหนุ่มศรราม โดยล่าสุดคุณพ่อคนเก่งได้โพสต์คลิปถึงลูกรัก น้องวีจิ ระบุว่า วีจิลูกรัก วันนี้ป๊าป๊าต้องทำงานหนักกว่าเดิมหลายเท่า เพื่อสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่ แต่ป๊าป๊าไม่กลัวความลำบาก หรือเหน็ดเหนื่อยเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะป๊าป๊ามีหนูเป็นที่ตั้งมั่นในหัวใจป๊าป๊าจะสร้างทุกอย่างขึ้นมาใหม่เพื่อหนูนะลูกรัก เป็นกำลังใจให้ป๊าป๊าด้วยนะลูกรัก วีจิเทพพิทักษ์ ท่ามกลางกำลังใจจากแฟนๆ ที่ส่งให้คุณพ่อมากมาย
รู้เรื่องเหรอเราอะ รู้เรื่องไหมฮะ
พี่จี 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 ไม่มองเลย มองอาม่าขึ้นแล้วนะ
เรื่องคุณย่า
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ